กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ แอดจะลงเป็นลาวพัฒนาหลักสิบหลักหน่วยล่าง งวดที่แล้ว ก็เดินต่อเลยเนาะค่ะ สูตรเก่า สูตรใหม่ที่แอดคัดเข้ามาหลุดเอาออก เพราะฉะนั้นสูตรเก่ามันเดินดีเฮาเดินต่อที่หลักสิบล่างเนาะค่ะ หลักสิบล่างเดินต่ออยู่สองสูตรนะคะ แล้วก็หลักหน่วยล่าง กะเดินต่ออยู่ อ่าสามสูตรนะคะสามสูตร กะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ยังจะบ่ทันแก้ไขเนาะค่ะ จะบ่ทันแก้ไข ไปตามกันต่อกับแนวทางเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าแอดจะลงเด่นบนล่างมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยอยู่สูตรหนึ่งเนาะค่ะเห็นมันเดินดีก็เลยคัดออกมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ มีลาวพัฒนาค่ะ สำหรับสามนอยมัดรวมแอดลงไปอยู่ที่คลิปแรกกับชุดเต็มของลาวพัฒนาเนาะ ค่ะพี่น้องผู้มักสามน้อยกับเขาไปเบิ้งได้อยู่ในคลิปนั่นเนาะค่ะ คลิปนี้เบิ้งให้จบเด้อค่ะพี่น้องหลักสิบล่างเดินต่อ เนาะค่ะเดินต่อหลักหน่วยก็เดินต่อสูตรไม่บ่ขัดเขามาแกมเลยนะคะเอาสูตรนี้เดินต่อเลยเอาไปเบิ้งคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง นะคะ ก่อนอื่นไปเบิ้งสูตรนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเบิ้งสูตรนี้ เป็นเลขเด่นบนล่างนะคะเป็นเลขเด่นบนล่าง ค่ะ ขอให้เดินต่อนะคะขอให้เดินต่อ กับลาวพัฒนาเนาะ ค่ะแอดเฮดได้เจ็ดกับหนึ่งเข่าที่เลขเจ็ด หลักหน่วยล่าง งวดถัดมาได้สามกับเจ็ด สาม มาที่หลักหน่วยล่าง งวดถัดมาได้สองกับหกสองมาที่หลักสิบล่างที่สองเก้านะคะ งวดถัดมาอีกได้สองกับหกเนาะค่ะได้หกเข้าที่แปดหกบนเนาะค่ะ งวดที่แล้วได้สามกับเจ็ด เลขสามก็มาที่หลักหน่วยล่าง ไปได้บนล่างนะคะไปได้บนล่าง พี่น้องนะคะเป็นเด่นบนล่าง สิเดินต่อบอ อ่าขึ้นเวทีปุ๊บหลุดปุ๊บเลยก็มีนะคะเดินต่อก็มีเนาะค่ะเอาพี่น้องแคปเอาอันนี้คือสี <laughs> อาสีดประสันสูตรเลขติดเลขเด่นบนล่างสิบหน่วยบนล่างนะคะว่ามันเด่นถ้าเด่นมันจะไปได้ฮอดหลักร้อยเนาะค่ะ เด่นบนล่างอ่าแอดไปไปใส่หัวขอเด่นซะเอาเพราะเป็นหยังพี่น้องถ้ามีล่างมันก็คือสิบหน่วยเท่านั้นล่ะเนาะค่ะเอาแคปเอาค่ะ ไปเบิง หลักสิบล่าง เดินดีเนาะค่ะ อ่าแอดคัดเขามาผสมแล้วม้วนนั้นหลุดหมดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปแค่สองสูตรเก่าที่มันเดินนี่นะคะ สองสูตรอ่างวดแรกเราได้สี่ศูนย์หนึ่งสองแปดเข้าเลขหนึ่งหนึ่งสามเข้าหลักสิบ ศูนย์หกเจ็ดแปดสี่เข้าที่แปดเจ็ด เจ็ดสามสี่ห้าหนึ่ง เข้าที่ห้าสามแปดสี่ห้าหกสองเข้าที่สองเก้า สี่ศูนย์หนึ่งสองแปดเข้าที่ศูนย์ศูนย์ งวดที่แล้วนะคะเฮาใหายไว้แปดสี่ห้าหกสองเนาะค่ะ ผลบ่ได้อัพเนาะค่ะบ่ได้อัพหลังหวยออกแปดสี่ห้าหกสองผลออกอยู่ที่สี่สาม หกหนึ่ง หลักสิบล่างของเฮาเข่าอยู่ที่เลขสี่เน้นๆเนาะค่ะ พี่น้องจะเห็นอยู่ด้วยเนาะสูตรนี้นะคะ หลักสิบล่างนี่ แอดลงพี่น้องสิเห็นอยู่เดินมาหลายงวดมากนะคะ อ่ามันชนกันพร้อมนะคะชนอีกคือเก่าเนาะค่ะกับสูตรที่เดินงวดที่แล้ว งวดนี้ได้ที่เจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งแคปเอาค่ะ เจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งพี่น้องแคปเอาค่ะ ชนกันอีกสิมาบ่ งวดว่างยากับชนกันอยู่ที่เลขสี่เนาะค่ะ เอาแคปเอาเดี๋ยวแอดยกหัวขอเห็นน้ำก่อนเนาะ หลักสิบล่างลาวพัฒนาเดินดีเดินยาวอ้าวไปต่อกันที่สูตรที่สองค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ นะคะได้ศูนย์หนึ่งสองสี่มาที่หนึ่งสามหลักสิบล่างเข้าที่เลขหนึ่ง แปดเก้าศูนย์สองหลักสิบล่างเข้าที่แปดเจ็ด ห้าหกเจ็ดเก้าหลักสิบล่างเข้าที่ห้าสาม ศูนย์หนึ่งสองสี่หลักสิบล่างเข้าที่สองเก้า ศูนย์หนึ่งสองสี่หลักสิบล่างเข้าที่ศูนย์ศูนย์ งวดที่แล้วศูนย์หนึ่งสองสี่หลักสิบล่างเข้าที่เลขสี่ค่ะพี่น้องอ่ะค่ะ เข้าที่เลขสี่เฮากระเดินต่อตัวค่ะ อ่าแอดบ่คัดเขามาแกมเลย ปล่อยให้สองสูตรนี่เขาทำงานกันแบบประสานกันได้เต็มที่นะคะ อ่าสูตรใหม่ที่คัดเข้ามาก็หลุดเพราะฉะนั้นหลุดแล้วหลุดเลยสองสูตรนี้ยังเป็นพระเอก เนาะค่ะ ชนกันอยู่ที่เลขสี่เห็นป่ะค่ะพี่น้องนี่ เนาะค่ะ ชนกันที่เลขสี่เดินยาว สูตรละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกงวดแล้วเนาะค่ะลงหกงวด เข้าออกมาหกงวดเข่าทุกงวดเลยสูตรนี้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อย่างละหกงวดงวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดชนแล้วจะมาอีกไหม พี่น้อง หลักสิบล่างชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขสาม เนาะค่ะ ชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขสามเอาพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ หลักสิบล่างชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขสามเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะเห็นทางเดินเลขน้ำก่อน เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ หลักสิบล่างชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขสามเย็นนี้เนาะค่ะ สิมาบ่สิมาเลขหนึ่งหรือสิมาเลขสามเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เอาไปเบิ้งสูตร หลัก หน่วยเนาะค่ะ สูตรหลักหน่วยของเฮา สูตรใดเข้าบ้างเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็บ่ได้ขีดเครื่องหมายถูกซะใจแม่นฝ่าวแห้งเนาะค่ะ ใจแม่นฝ่าวแห้ง สองสามเก้าศูนย์เข้าที่ห้าสามเข้าที่หลักหน่วยสองสามเก้าศูนย์เข้าที่เลขเก้าหลักหน่วยสองสามเก้าศูนย์เข้าที่เลขศูนย์หลักหน่วยสองสามเก้าศูนย์เอาสูตรอีหยังแอดคือได้แต่สองสามเก้าศูนย์แท้ อ่า แอดจะเป็นคนเฮ็ดสูตรบ่ค่อยคือหมู่ปานใดพี่น้องก็เลยจะพิสดารแปลกหมู่จั่งซี้ล่ะค่ะคนบ่คือหมู่เนาะค่ะคนบ่คือเพิ่น อ่าหลุดก็หลุดแบบไปเข้าป่าผู้เดียวเนาะค่ะเข้าก็เข้าแบบเข้าป่าผู้เดียวพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาเป็นตัวตนของเจ้าของให้ดีที่สุดนะคะเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด <laughs> ว่าจั่งใดก็คือดอกค่ะมันไปแล้วนะคะ อ่างวดนี้หลักหน่วยล่างชนกันบ่น้อนะคะแอดบ่ทันได้สำรวจหลักหน่วยเนาะค่ะเฮ็ดออกมาแล้วก็คือแล้วเลยนะคะ งวดที่แล้วก็ชนกันที่เลขสามเนาะงวดนี้สูตรนี้ได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดค่ะพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ แต่แอดจะเทียบชนในอีกศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด ไปเลยค่ะสูตรนี้ นะคะ ได้เจ็ดแปดหนึ่งเข้าที่เลขเจ็ดได้สามสี่เจ็ดเข้าที่เลขสามหลักหน่วยห้าหกเก้าเข้าที่เลขเก้าหลักหน่วยเก้าศูนย์สามเข้าที่เลขศูนย์หลักหน่วยเก้าศูนย์สามงวดที่แล้ว ก็เข้าที่เลขสามที่หลักหน่วยเนาะค่ะ พี่น้อง แต้มสีให้มัน แจมแจมคือคักคือคักกันนะสิได้เดินต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดินต่อเด้อปูเนาะค่ะ งวดนี้วันนี้สูตรนี้ได้แปดเก้าสองที่หลักหน่วยล่าง ชนกันที่เลขแปดแล้วนะคะชนกันแล้วที่เลขแปด เอาไปเบิ้งสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สาม เก้าสามสี่ห้าหกเข้าที่หนึ่งสามหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเข้าที่เลขเจ็ดหกศูนย์หนึ่งสองสามเข้าที่เลขสามหลักหน่วยเด้อค่ะล่าง สองหกเจ็ดแปดเก้าเข้าที่เลขเก้าสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งเข้าที่เลขศูนย์ที่หลักหน่วยล่างงวดที่แล้วเก้าสามสี่ห้าหกสูตรนี่เป็นสูตรเก่าพี่น้องผู้ที่เห็นก็จะเห็นแอดเอาลงอยู่เนาะค่ะเห็นแอดเอาลงอยู่นะคะบ่แม่นมาแม่นหลังหวยออกเด้อค่ะ หลักหน่วยล่างของเราเข้าที่เลขสามเนาะค่ะงวดที่แล้ว อ่าบ่มีคำว่าแม่นหลังหวยออกนะคะ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเนาะค่ะ อ่านักเลงพ่อที่จะยอมรับว่าสูตรเจ้าของหลุดหรือเดินพี่น้องเนาะค่ะ อ่าเฮาบ่จำเป็นต้องไปตัวพี่ตัวน้องตัวพี่น้องก็ซ้ำตัวเจ้าของล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาเอาตามนั้น เอฟ ซี ผู้ที่ตามแอดก็จะรู้อยู่ค่ะว่าการวางแนวทางการเว้า อ่าจริงบ่จริงผู้หลายท่านจะหูจักอยู่ว่าแอดเป็นคนจังไดเนาะค่ะ อ่าบ่มีตัวบ่มีแก้ไขตัวเลขเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะ งวดที่แล้วสามสูตรนี้ชนกันที่เลขสามที่หลักหน่วยล่างเลขสามก็มาเน้นๆที่สี่สามเนาะที่หลักหน่วยล่าง งวดนี้สามสูตรนี้ชนที่ตัวไหนได้แอดจะยกกล้องให้พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ อ่าสิมาบ่นอนะคะสิเดินต่อบ่นอ เอาแคปเอาเด้อค่ะ ที่หลักหน่วยล่าง ชนกันที่เลขแปดสองสูตรเลขเก้าสองสูตรเนาะค่ะ แปดกับเก้า แปดกับเก้า นะคะ ที่หลักหน่วยล่าง สำหรับหลักสิบบนกับชนกันอยู่สามกับหนึ่งนะคะ สามกับหนึ่ง เอาคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วนะคะ สองสูตรนี้ชนกันที่เลขเก้าสูตรที่เดินยาวสูตรที่ได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดนี่แอดคัดเขามาใหม่เนาะค่ะเป็นสูตรคัดเขามาใหม่แต่สองสูตรนี่เป็นสูตรที่เดินน้ำกันมานะคะสูตรนี้ก็เดินคัดเขามารุ่นแต่ที่แน่ๆสูตรนี้ที่เดินยาว เก้า สาม สี่ ห้า หกชนกันที่เลขเก้าเนาะค่ะเอาแคปเอาสองสูตรนี้ก่อนก็ได้เนาะค่ะ ขอให้เดินต่อเด้อค่ะปูเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้เฮงให้ปังนะคะขอให้เฮงให้ปังกับ หลักสิบหลักหน่วยล่างวันนี้เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ